ผมเทรดครั้งเดียวกำไร สิบเจ็ด ล้านบาทพอรู้เรื่องนี้ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่าผมเทรดหาเงินได้เยอะแล้วผมเอาไปใช้ชีวิตครับเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อแบรนด์เนมหรือว่าซื้อของที่อยากได้ไปใช้เงินเพื่อหาความสุขให้ตัวเองผมจะมาสอนทำไมให้เหนื่อยสอนฟรีผมก็ไม่ได้ตังค์แน่นอนครับว่าผมเคยอยากหยุดทำเพจอยากหยุดแชร์ความรู้แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ผมคิดไว้แต่เมื่อผมได้เข้าใจธรรมะเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าชีวิตถ้าหวังแต่ได้ไม่หวังที่จะให้ใครเลยหวังแต่จะมีความสุขของตัวเองอย่างเดียวโดยไม่สนใจใครอื่นเลยเรากลับเป็นทุกข์ได้ง่ายขึ้นครับผมเลยมีความรู้สึกว่าเมื่อผมรวยแล้วครอบครัวผมสบายแล้วผมอยากส่งต่อความรู้ประสบการณ์และวิธีคิดวิธีการในการเทรดต่างๆที่ผมใช้สร้างตัวขึ้นมาเพราะว่าผมเคยเป็นคนลำบากมาก่อนครับเคยเป็นคนไม่มีมาก่อนผมเลยรู้สึกได้ถึงโอกาสว่ามันมีค่ามากครับถ้ามีคนเอามาให้เราผมเลยแชร์ความรู้ฟรีๆหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นถ้าผมไม่ได้คิดถึงตัวเองครับแต่ผมคิดถึงความสุขของการที่ได้ให้ให้คนอื่นมากกว่าความสุขที่ได้ให้กับตัวเองซึ่งผมมาไกลมากครับถ้าเทียบวันแรกที่ผมเริ่มเทรดจากนี้ไปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเป็นเงินที่ผมจะได้มากขึ้นอีกเท่าไหร่แต่จะเป็นการแชร์ความรู้ประสบการณ์แนวคิดกับเทรดเดอร์ผู้ติดตามเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นเพื่อให้มีคนประสบความสำเร็จในอนาคตได้แบบผมหรือมีคนเปลี่ยนชีวิตได้แบบผมในการเทรดเกิดขึ้นมาเยอะๆครับและเราจะมาเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายด้วยกันสำหรับเงื่อนไขในการเทรดเนี่ยที่ผมใช้ในการเทรดเป็นท่า all in หนึ่งท่าของผมนี่คือเป็นเรื่องของการทำ setup เทรดย้อนกลับครับอย่างแรกคือเราต้องสังเกตโซนที่มีโอกาสเกิด rejection สองคือ Fibonacci Circle รอบใหญ่คือ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับและทับซ้อนกับรอบเล็กคือ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามคือ volume profile มีการซื้อเยอะช่วงปลายเทรนแสดงว่าเจ้าตลาดเนี่ยขายให้กับรายย่อยครับสี่คือ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่มีการตัดจบสวิงและ ห้า Market Structure ฝั่ง buy แต่มีการย่อเพื่อจบสวิงครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะพิมพ์เรียนรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อยครับ